คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้เพิ่งมีแถลงการออกมาจากปปงนะคะดูแลเรื่องของการฟอกเงินอ่ะพูดง่ายๆ
ครับ
มีแถลงการออกมาแล้วบอกว่าปปงมีคำสั่งให้อายัดทรัพย์สินของบริษัท The Icon Group จำกัด นายวรัตพลวรัตวรกุลก็คือชื่อจริงของบอสพอล นายนิชพลทองมีนางสาวธิตยาหงอุปถัมภ์ชัยและนายกันกันตถาวรซึ่งเป็นทรัพย์สินประเภทเงินในบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ เงินในบัญชีเงินฝากกระแสรายวันเงินในบัญชีเงินฝากออมทรัพย์และเงินในบัญชีซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลและสินทรัพย์ดิจิทัลจำนวน สิบเอ็ด รายการรวมราคาประเมินทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท ห้าแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดสิบหก บาท เก้าสิบเก้า สตางค์พร้อมกับดอกผลไว้ชั่วคราวมีกำหนดไม่เกิน เก้าสิบ วันโดยสำนักงานปปงค่ะขอแจ้งเตือนว่าทรัพย์สินอื่นที่อยู่ระหว่างการพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหากผู้ใดโอนรับโอนหรือเปลี่ยนสภาพทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดทั้งก่อนขณะหรือหลังการกระทำความผิดเพื่อปกปิดหรืออำพรางการได้มาซึ่งแหล่งที่ตั้งการจำหน่ายการโอนการได้สิทธิ์ใดๆถือว่าเป็นความผิดย่อมมีความผิดฐานฟอกเงินระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีหรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนี่คือมาตรการล่าสุดที่ออกมานะคะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมจำได้ก่อนหน้านี้ทางด้านของผบตรเนี่ยได้มอบหมายให้ปปงไปสืบทรัพย์อยู่
ครับ
ว่ากลุ่มบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องกับบริษัท The Icon Group มีใครบ้างดิฉันถ้าจำไม่ผิดนะทางด้านของนิชพลกับธิตยามีรายชื่อเป็นกรรมการ
เออ
จดทะเบียนนะคะของบริษัท The Icon Group แต่คุณกันกันตถาวรเนี่ย เห็นเขาบอกไม่ใช่ผู้บริหารไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ผู้บริหารแต่ทางด้านของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปง มีเหตุให้อายัดฮะเพราะบอกว่าจากการตรวจสอบรายงานแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับการทำธุรกรรมในกรณีนี้มีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าอาจมีการโอนยักย้ายปกปิดหรือซ่อนเร้นทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดในกรณีดังกล่าว และกรณีนี้ปปงในฐานะของเลขาธิการปปงเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะเลยมีคำสั่งด่วนอายัดทรัพย์ทั้งสี่คนไว้ก่อน
ซึ่งจากการดูในตัวเอกสารนะคะเขาบอกว่าคำสั่งนี้มาจากพฤติการการกระทำความผิดเกี่ยวกับความผิดว่าด้วยการกู้ยืมเงินซึ่งเป็นการฉ้อโกงประชาชน
อ้าว
สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันมีเรื่องของพฤติการการฉ้อโกงประชาชนความผิดของทางด้านบอสพอลหรือว่ากลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องที่ถูกอายัดทรัพย์อาจจะไปเชื่อมโยงกับ เรื่องของแชร์ลูกโซ่
เออ
ตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาคุณผู้ชมคะแต่ว่าผบตรบอกเลยว่าภายในสิ้นเดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวน่าจะมีหมายจับออกมาถ้าสมมุติว่าใครเหมือนกับไม่ชักช้าไม่ทันการไม่พอใจให้ฟ้องทางด้านบิ๊กต่ายได้ทันทีนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดแต่วันนี้ถามว่าทำไมเฮ้ยมันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านอ่ะ คือตัวเลขตรงนี้ค่ะเป็นเฉพาะบัญชีทรัพย์สินที่สืบทราบได้นึกออกใช่ไหมคะไม่ใช่ทรัพย์สินทั้งหมดของเขาเพราะว่าเวลาที่จะขออายัดทรัพย์เจ้าหน้าที่ปปงต้องมีบัญชีในส่วนของการสืบทราบมาว่าทรัพย์ของแต่ละบุคคลหรือว่าทางด้านของบริษัทเนี่ยใครมีทรัพย์สินซึ่งเป็นบัญชีที่เหมือนกับตรวจสอบได้อะนะคะ
ครับ
อยู่ตรงไหนบ้าง ส่วนที่เขายังไม่ได้ขออายัดเท่ากับว่าหนึ่งยังไม่ได้ทราบแหล่งที่มาแล้วยังไม่ได้มีการขอศาลเพื่อขอให้อายัดอย่างเป็นทางการแต่เบื้องต้นตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านบาทเนี่ยตัวเลขกลมๆไม่สามารถยักย้ายถ่ายโอนได้แต่ในขณะเดียวกันอย่าลืมเขาจับตาดูอยู่นะ
ครับ เออ
บัญชีอื่นๆน่ะถ้าเกิดว่ามีการยักย้ายถ่ายเทคุณผู้ชมเห็นในเอกสารใช่ไหมก่อนขณะหรือว่าหลังสุดท้ายถ้าเจอว่าภายในสัปดาห์นี้
อืม
บัญชีอื่นๆตัวเลขทรัพย์สินอื่นๆในบัญชีอื่นหรือว่าที่อื่นถูกยักย้ายถ่ายโอนไปอีกเดี๋ยวก็จะมีความผิดย้อนหลังกลับมาเหมือนกันอันนี้คือมาตรการล่าสุดที่ออกมา